ทุกคนทุกคนเคยเห็นเพื่อนเขาเนี่ยสร้างกล่องเลโก้สร้างกล่องเลโก้ขึ้นมาเพื่อนั้นไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าเอาไปทำว่ามัน นี่เลยทุกคนซื้อนี้มามันจะเป็นรูปอิฐทางทางที่เป็นค้อนและพอเรากดใช้งานมันก็จะสร้างกล่องขึ้นมา มาทุกคน คนเลยนะทุกคนพอมันสร้างแบบนี้เนี่ยมันอาจจะแรงทนทานไม่ค่อยดีนะแต่ก็ถือเลยว่ามัน อันนั้นน่าดูนะ แต่แม้ว่ามันจะสร้าง แต่ว่ามันจะสร้างจากจากแนวแบบว่า ว่าเป็นของธรรมดาใช่ไหมแต่มันก็อ่อนอ่อนอ่อน และ Secret Room ทุกคนคงเห็นแล้ว ซึ่งเออนี่ใช้ไม่ได้ เพราะงั้นมีงั้นสิบปัจจัยที่ช่วยเรารอดชีวิตได้หนึ่งก็คืออันนี้ สองนี่ สาม สี่ หรือนี่ สี่ปัจจัยนี้คือของที่ทำให้เรารอดชีวิต อันนี้จะช่วยเพิ่มเลือดเวลาเราโดนไป นี่ทุกคนถ้าเจอด่านที่วักกี้นะทำแบบนี้เลย ไปหยุดอีก และ แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจก็หมุนซิกๆไว้ ไว้แล้วก็ปล่อยเอ่อ ขยับ นี่ทุกคนสำหรับคนที่ อยากจะเอาของ Secret Room บอกเลยว่าขอบอกเลยว่าอย่างทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ถ้า ทำแบบนี้ก็ได้เลยนะทุกคน <laughs> แล้วคนเห็นไหมว่าเขาสร้างยังไง นี่ก็สุ่มสีมาให้เราแต่มันจะอ่อนแรงสุดๆเลยหรอก <laughs> สี่ปัจจัยนี้ก็คือเพิ่มเลือดแสงไฟ ไฟความเร็วความโดดความโดดการโดด การเพิ่มเลือด เลือดแสง เพิ่มความเร็ว เพิ่มความโดดโดดสูงสิบปัจจัยนี้ช่วยเรารอดเป็นแบบแบบแบบอย่างดีเลยทุกคน เราเนี่ยเคยใช้อันนี้ นี้ แล้วเยอะแยะเลย แล้วใช้แล้วก็ถึงหลายด่านเลยแต่บางด่านก็ไม่ได้นะทุกคนบางด่านเนี่ยได้สามารถ ก็คือพูดง่ายๆคือสี่ปัจจัยนี้รอดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง รอดได้ทุกอย่างรอดได้แทบทุกอย่างเลย บอกว่าแทบทุกอย่างเนี่ยเพราะว่ามันเพราะว่ามันบางครั้งมันก็จะพลาดไปหน่อยแล้วก็เลยตุย เป็นประมาณนี้ มันก็จะง่ายที่สุดเลย บอกเลยว่า แล้วคนที่นี้ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยไม่มี ของจาก Secret Room มันเขาก็เลยอันนั้นนิดนึงนะทุกคน นะทุกคนอ่าฮะ แล้วทุกคนก็น่าจะจำด่านนี้ได้นะทุกคน เราถึง ตอนนี้แล้ว จะต้องใช้ยางโดดสูงแล้วก็จะ ต้องมาตรงนี้ แล้วจากนั้น จากนั้นก็มาตรงนี้จากนั้นก็มาตรงนี้เหมือนกับตอนทำพรมสายลุกเลย แล้วก็ ว่าอีกก็เลยนะ คือ พรมสายลุกคือเพื่อกับปัจจัยก็คือความเร็วกับความสูงที่มันไปได้ มันไปได้อย่างรวดเร็ว และไปได้สูงสูงสูง แต่ถ้าด่านพวกนี้มาเราก็จะเราก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ปัจจัยความเร็วใช้แต่ปัจจัยใช้แค่สามปัจจัยเท่านั้น ถ้าเราตายเราจะต้องใช้ทั้งสี่ปัจจัยเหมือนเดิมเพราะเราผ่านด่านพวกนี้ นี้เราก็จะต้องเราก็จะได้เราก็จะใช้แค่สามปัจจัยเท่านั้น คือยาแบบแสง คือเพิ่มเลือด แสง และโดดสูงเพราะว่าของพวกนี้จะติดบั๊กให้เราให้เราความสูง ซึ่งก็ซึ่งความเร็วนั่นช่วยเราได้แบบดีที่ดีดีเลยทีเดียว ถ้าทุกคนเจอด่านนี้นี่ทุกคนเห็นซอกไหมให้เราเข้าไปในซอกนี้เลย แล้วก็รอโอกาส พรมสาย พรมแต่พรมสายลุงจะติดยื้อยานมากกว่า สีนี้พอโดดสูงปุ๊บมันก็จะเด้งลงมาตอนนี้เสร็จปุ๊บพอหมดลิฟต์ก็จากนั้น และพอดื่มยาความเร็วเนี่ยตัวเราก็จะม่วงไปทั้งตัวอือ กลัวจัง ไม่ชอบผียาเนี่ยเราจะต้องไปอยู่แบบเงียบที่สุด สุดแล้วก็รอ แล้วก็รอนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นคลิปก่อนไหมที่เราเนี่ยใช้พรมสายรุ้งแล้วเราโดนพามาแบบปุบปับแบบไม่ตกหลุมสีดำเลย นั่นเพราะว่าคนที่ พรมสายรุ้งจะไม่ติดอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้แต่คนที่มีจะติดอย่างนี้ เพราะ ทุกคนเห็นติด คือโดนพากลับมา คือโดนพากลับมาแบบไม่ได้ตกหลุม โอเคถ้าทุกคนสิบปัจจัยนี้ทำได้หลายอย่าง ถ้าเป็นด่านนี้เราก็ใช้ปัจจัยความสูงดึง ก่อนมันจะเปิดเนี่ยเราสามารถมองดูบูบูได้นะ ก็บอกเลยว่า ก็บอกว่าถ้าพวกเราเนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนตายคือตายแน่เพราะ เอส ซี พี ด่าน เอส ซี พี แบบนี้รวดเร็วมากเร็วอย่างกับตอนนี้เร็วอย่างกับโซนิกตอนนี้เลย บอกเลยว่าแต่ที่แน่ๆคือ คือมันเร็วกว่านี้สิบเท่าเลยอะ สิบเท่าเลยอะ สองเท่าเลยอะ โอ้สุด มันสุดไปเลยคน แล้วคนที่มีความเร็วต้องควบคุมหน่อยนะเผื่อว่าต้องอยู่ในแบบ แบบที่มันแบบอยู่ช้า ต้องแบบ อยู่แบบช้าๆ พรม แต่ข้อดีที่พรมสายลุงมิงก็คือสามารถไปดูฆาตกรได้โดยไม่ต้องตาโดยแบบไม่มีโดยแบบไม่มีความตายเลยขณะที่ถ้าโดดลงไปก็จะก็จะมีก็จะมีแนวแบบตายนิดนึง ก็จะมีแนวแบบเสี่ยงตายนิดนึง โอเค แล้วทุกคนเคยคิดไหมทรงผมเนี้ยเอามาจาก ก็คือ ก็สำหรับคนที่ดูคลิปส่วน ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แต่ไม่แต่ไม่ได้มองคลิป ไม่ได้มองคลิปก่อน เนี่ยคงไม่รู้ว่า ผมนี่มาจากไหนก็คือเราได้ ก็คือบางคนอาจจะคิดก็ก็คือเป็นตรงที่คน เขาตักฟิต ไฟจะช่วยเรามองในที่มืด โอ้ เราโดนปิดซะแล้ว เพราะว่า ถ้าเราอยู่ในลิฟต์มันจะปลอดภัยอยู่ครึ่งหนึ่งเพราะว่าผีเพราะว่าผีบางตัวสามารถเข้ามาได้เพราะมันสูงคือมันสูงมากสูงกว่าเราสูงสูงกว่าเราครึ่งหนึ่งอะเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งก็จะสูงนะ ซึ่งฆาตกรส่วนใหญ่จะมีรูปร่างจะมีรูปร่างขนาดเท่าเราหรือเกินกว่าเราไปนิดนึงหรือเต็มหรือเต็มประตูลิฟต์เลยมันเลยเข้ามาได้ หรือบางตัวที่อ้วนอ้วนอ้วน แต่มีบางตัวที่ตัวสูงสูงและไปไม่ถึง แล้วมาแล้วมาไม่ถึงก็คือที่บางก็คือตัวส่วนใหญ่จะเป็นตัวสูงสูง สูงน้อยจากฆาตกร และถ้าเราเจอด่านนี้เราห้ามลงไปเป็นอันขาดเลยทุกคนเพราะว่าเราเพราะว่ามีเพราะว่าเสี่ยงมากที่เราจะตายแค่มีคนแต่งตามฉันเนี่ย เออเฮ้อ คนคิดว่าตอนนี้ใครคือตัวใครคือตัวพี่ เพราะว่ามีสองคนที่เหมือนกันมากใช่แล้วตัวนี้นั่นเองฮ่าฮ่าฮ่า เอาเฮ้ยตัวปลอมลงไปแล้วอ่ะ คือคือแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็หาไม่ได้เอาเลย ไปหาจากการซื้อหาจากช็อปมันมีมันจะมีทรงผมฟรีสวยๆอยู่ อยู่แต่บางทรงผมพอเข้าด่านบางด่านแล้วผมจะบั๊กหน่อย หรือบางด่านเนี่ยพอเราเข้ามาในด่านปุ๊บเราก็จะไม่เจอของ จะไม่เราก็จะไม่เห็นผมเลยเพราะงั้นบอกเลยว่า ทรงผมบางทรงบั๊กเพื่อนเพื่อนผมของเพื่อนเพื่อนบั๊กมีบั๊กด้วยหรือเปล่าถ้ามีไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะ ไปเปลี่ยนเป็นอันที่มีอยู่แล้ว เพราะอันที่มีอยู่แล้วจะทำเราไม่บั๊กเลยนะทุกคนหรือหรือของที่ซื้อบางอันมันทำเราไม่บั๊กจริงๆเลยนะทุกคน แล้วทรงแล้วแล้วทุกคนเคยคิดไหมว่าทรงผมนี้มันบั๊กไหม ทุกคนมันบั๊กอยู่แล้วอะทุกคนตอนเข้าแบบแบบโอแอคพิสพิงอะตอน ตัว แล้วจะสวมปูเล่นเล่นมามาเป็นลูกค้า ค้าเนี่ยแล้วตัวลูกแล้วลูกค้า แล้วตัวลูกค้าของพี่เนี่ยมันมันไม่มีผมมาก มันไม่เหมือนแทบจะไม่เหมือนเลยอะทุกคน คือก็เหมือนกันอยู่นะตรงเสื้อผ้าแต่มันไม่ แล้วทุกคนวิธีเอาชนะแบบไม่ต้องวิ่งหนีคือ แค่อยู่ตรงแค่อยู่บนมือแค่อยู่บนมือไอหมูนี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่ หรือเราจะนั่งอยู่ในลิฟต์ก็ได้ ตัวปลอมดูเหมือนจะอยู่ฮะ ตัวปลอมหายไปแล้ว ตัวปลอมหายแล้วอะ ถ้าเราอยู่ในลิฟต์เราก็ไม่ต้องอันนั้นเลยแค่เราต้องวิ่งหนีบันไดแต่พูดเป็นบันไดเลื่อนอะ โอเคนะนะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมถ้าสงสัยอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนล่ะ บ๊ายบายโอ้ย ฉันกำลังอันนั้น บ๊ายบาย